ชาวธนูค่ะดวงความรักประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน คุณได้พลังงาน 3 ถ้วยกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น Queen of Swords นะ วันนี้แฟนอาจจะดุนิดนึงนะคะ อาจจะแบบว่าเฉียบขาดชัดเจนนะ คือถ้ามีปัญหากันเนี่ยแฟนจะค่อนข้างแบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ส่วนตัวคุณก็ไม่มีความสุขเลยในความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันแล้วก็เคลียร์กันไม่ได้นะคะจักรวาลบอกว่า unlikely นะคะ สิ่งที่เข้าใจเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าแฟนคุณนะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะ แล้วก็มีพลังงาน heart to heart conversation ควรจะเปิดอกคุยกันนะคะ ถ้าคุยกันวันนี้ไม่ได้ก็เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ค่อยคุยให้ใจเย็นๆก่อน วันนี้แฟนคุณเขาดุหน่อย อย่าเพิ่งไปคุยกับเขานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปกลุ้มใจล่วงหน้า อย่าเพิ่งแบบว่า unhappy นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ น่าจะไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงหรอกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีอะไรที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่ มันสามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะ ในอนาคตนะ